ฮันแน่เปิดตัวอีกคู่หรือเปล่าพระเอกหุ่นแซ่บโพสต์ภาพนี้ทำหลายคนคิดไกล ก่อนหน้านี้พระเอกหนึ่งสุดแซ่บอย่างสนยุกต์ส่งไพศาลได้ออกมาเผยสถานะหัวใจตอนนี้ว่าไม่โสดแล้ว และไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดประกาศว่าเป็นใครหรือมาจากไหน เพราะเขาเป็นคนนอกวงการไม่อยากให้ไปจับจ้องอะไรเขามาก อยากให้เกียรติเขาและอยู่กับคนนี้ก็สบายใจ รู้สึกภูมิใจที่มีเขาคอยอยู่ข้างๆ เราจะหากิจกรรมทำด้วยกันอยู่บ่อยๆ ทั้งเล่นเซิร์ฟ เล่นสโนว์บอร์ด เราอยากได้คนที่ลุยและทำกิจกรรมแบบนี้กับเราได้ และล่าสุดวันนี้ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนยุกต์ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม เป็นภาพนี้ใส่ชุดเตรียมตัวที่จะดำน้ำ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่ารูปหมู่ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยไม่ว่าจะเป็น เป็นรูปหมู่ที่หวาน ทำไมน่ารักอยู่คนเดียวล่ะฮ่าฮ่าน่ารักทุกคนเลย ถ่ายอยู่สองคน แต่เอาเป็นว่าจะใช่แฟนสาวนอกวงการที่หนุ่มสนนั้นเปรยๆก่อนหน้านี้หรือไม่ ต้องรอเจ้าตัวมาเฉลยเองจ้า